สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
น้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวัดครับ
อ๋อนาวัด
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มาพาชมฟาร์มงัวของนาวัดนะครับ ไปมาชมกันนะครับ นาวัดเลี้ยงงัวมันจักปีแล้วครับ
โอ้10 ปีได้แล้วครับ
เลี้ยงอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
อ๋อเลี้ยงอยู่ตรงนี้10 กว่าปี สายพันธุ์ที่เลี้ยงสายพันธุ์อะไร
บาร์มันลูกผสมครับ
บาร์มันลูกผสม จะเป็นบาร์มันลูกผสมทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
เรา เลี้ยงแบบปล่อยไหมครับ หรือว่า
คือล่ำครับล่ำแล้วก็บ่ายสองบ่ายสามไปปล่อยกินน้ำ
ล่าม อืม
แล้วก็เดินเลี้ยงไล่ไปเรื่อยครับ
ครับ เลี้ยงอยู่แถวนี้นะ
เนี่ยครับเนี่ยบริเวณ
ครับ เฟรมวัวมีแต่ตัว ใหญ่ๆเลย งัวทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
มีทั้งหมด10ตัวครับ
10 ตัว
ครับผม
ตอนนี้มี10
ครับ
แบ่งขายทุกปีวะ
แบ่งขายทุกปีครับ
นะ แบ่งทุกปี
ครับผม นี่ก็เดี๋ยวอดนมก็จะขายแล้วครับตอนเนี้ย
อันนี้ตัวผู้
ครับผม
ขายรุ่นยานมใช่ไหม
ครับผม
รุ่นนี้แบ่งเท่าไหร่เนี่ย
อย่างนี้ตอนที่ขายไปก็ประมาณ30,000 28,000 29,000แล้วแต่ตัววัวครับแล้วแต่ลูกด้วย
อ๋อครับ
นี่7 เดือนละ7 เดือนกว่า
7 เดือน
7 เดือนกว่า
เป็นพ่อคุมฝูงใช่ไหม
ลูกเคฟ68ครับลูกกาเลตครับตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ลูกกาเลต
ครับ
KF68 ตัวนี้สวยนะเนี่ย
ครับเป็นตัวเมียตัวเมียไม่ขายครับ
ตัวเมียจะเก็บไว้ขายเฉพาะตัวผู้ใช่ไหม
ขายเฉพาะตัวผู้ครับ
อ๋อขายออกทุกปีเฉพาะตัวผู้
ครับ แล้วก็ตัวเมียแบบถ้า นั่นหน่อยก็แบ่งขายอยู่ครับ
แบ่งขาย ตัวนั้นท้องนะครับ
ไม่ครับไม่
ตอนยังไม่ได้ท้อง
ตัวนู้นท้อง ตัวนู้นท้องตัวนี้กำลังเป็นสัตว์เดี๋ยวผสมพรุ่งนี้
นี่ตัวนี้กำลังเป็นสัตว์
ครับ
วัวอยู่นี้มีแต่เฟรมใหญ่ๆนะครับ นี่ครับวัวอยู่นี้เฟรมใหญ่
ตัวนี้ก็ท้องครับ
ตัวนี้ก็ท้องแล้ว
นี่เป็นสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผสม
เราเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลยครับ ได้ทำงานอย่างอื่นไหม
ไม่ทำครับเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่
เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อย่างเดียวเลย
ครับอยู่บ้านเนี่ยนะ
อ๋อ มันรายได้ดีไหมครับต่อปีนี้
โอ้จะขายก็เอาเรื่องครับปีละแสนกว่าบาทแหละ
ปีละแสนกว่าบาท
ถ้าขาย
ถ้าละ เฉพาะตัวผู้นะ
ครับ
อ๋อ
ปีแล้วขายไปแสนกว่า
ปีที่แล้วขายแสนกว่านะครับ
ครับ
ตัวเมียแม่บล็อกอยู่ประมาณ
แม่มีตัวเมียหมด9ตัวครับในเนี้ย
เมียอยู่9 ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
แต่ว่าท้องแล้ว3 ตอนนี้ท้อง 4ครับท้องแล้ว 4
ท้อง 3 ท้องละ4โอ้โห
แต่พรุ่งนี้ผสมอีก
ครับ
ตัวนู้นก็เป็นสัตว์แล้วยังปล่อยผ่านรอบอายุมันน้อย
ตัวไหนครับ
เนี่ยเป็นสัตว์แล้วปล่อยผ่านรอบไปครับผ่านไป2รอบไปด้วยอายุมันยังน้อยครับยังไม่ได้2 ขวบเลย
นี่นะ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้2 ขวบนะ
ยังครับยังครับ
เนี่ยเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์ผ่านไปแล้ว2 รอบเดี๋ยวรอบที่3ว่าจะผสมแล้วล่ะ
แต่ตัวนี้ท้อง
ตัวนี้ท้องแล้ว
ว่าตัวใหญ่กว่าหนูอีก วัวบ้า
ลองจับดูดิ
เชื่องครับเชื่องเชื่อง
<laughs> วัวเชื่องนะครับ แต่ว่าทุกอยู่นี่เน้นเฉพาะบาร์มันลูกผสมครับ
ครับ
พ่อว่าตัวชื่อหนู
น่ะ
ไม่
ตัวนี้
กำลังเป็นสัตว์
พร้อมผสมกำลังเป็นสัตว์นะครับ ตอนนี้ครับ เลี้ยงมา10 กว่าปี เลี้ยงวัวอย่างเดียวนะครับ พวกขี้พวกอะไรก็ได้ขายเรื่อยๆนะ
ขายครับมีคนมาซื้ออยู่เรื่อย
อยู่นี่ขายสอบเท่าไหร่
ผมขาย3 กระสอบ100ครับ
3 สอบ 100
แต่ว่ากระสอบ30 โลนะ
ชั่งกิโลเลยเหรอ
ไม่ช่างกิโลหรอกใส่กระสอบ30 โลแหละ
ใส่สอบ30 โล
ครับประมาณก็หนักอยู่ประมาณ30 โลแหละ
ครับ
เขาขายกระสอบละ50ก็ใส่เต็มอัดเลยนะ
ตัวเมียก็จะเก็บไว้ตัวผู้ก็จะแบ่งขาย
ครับ
ขายทุกปีนะครับ รายได้ก็ปีละ100,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้ก็ตัวเมีย
ครับ
ตัวเมีย ชุดนี้ก็เป็นแม่สาวครับเอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ท้องครับตัวนี้ท้องแล้ว
ตัวนี้ท้องละ
ครับ
โอ้
2 เดือนฝ่าครับตัวนี้
ตัวนี้กี่ปีแล้ว
ตัวนี้2 ขวบกับ1 เดือนครับเนี่ย2 ปีฝ่า
ใหญ่มากสูงมาก
2 ขวบฝ่าตัวนู้น2 ขวบกับ3 เดือน ท้องแล้วไงครับตัวนู้น
อยู่นี่เน้นให้อาหารไหม
ไม่ครับหญ้าอย่างเดียวไม่มีฟางไม่มีอาหาร
ไม่ เน้นหญ้าอย่างเดียวเลย
หญ้าอย่างเดียวเลยไม่มีอาหารไม่มีฟางทั้งนั้น
โอ้วัวมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ
หญ้าสดอย่างเดียวครับ
หญ้า ฟางก็ไม่มีครับ
ฟางก็ไม่มีครับดูไม่มีฟางสักเส้น
<laughs>
ดูมัน
ให้แต่หญ้า
หญ้าอย่างเดียวครับ
แต่วัวที่นี้ไม่ได้ผอมนะครับดูดิ มีแต่อ้วนๆ
มีตัวนู้นตัวเดียวที่ว่าลูกยัง
<laughs>
ไม่อดนม
มี
มันจะผอมหน่อยลูกกินนมครับตัวนู้นตัวเดียว
ที่ให้นมลูกอยู่ตัวเดียว
ลูกกินนมอยู่
นี่ครับ งัวที่นี้มีแต่ไส้อ้วนๆครับโตๆแล้วก็ สูงก็145ขึ้นทั้งหมดนะครับ แกเน้นบาร์มันลูกผสมครับนี่ครับ ก็หลักๆคือให้หญ้านะครับ
ตัวนู้นท้องแล้วครับ
ตัวนี้
ท้อง5 เดือนแล้วครับใส่ฮิวโก้ไว้ตัวนู้น
ท้อง5 เดือน
ครับฮิวโก้
ฮิวโก้ นี่ครับท้องฮิวโก้ ตรงนี้พื้นที่มันยังเยอะอยู่นะก็เลย
ครับครับที่ผมเองก็มีครับข้างในอ่ะเคยเข้าไปอยู่มั้ง
ครับ เคยเข้าไป
เออ
ก็
มีอยู่5 6 ไร่7 ไร่ครับ
ที่ไว้ปล่อยวัวเนี่ยนะ
ปล่อยวัวครับ แล้วก็ที่ยังว่างๆอยู่ตาม ลาตามไร่นะมีหญ้าเยอะแยะหน้าฝน
คือฟางเราก็ไม่ให้อยู่แล้วครับเพราะว่าแถว
ฟางก็ไม่มีอยู่แล้วครับไม่เคยให้กิน เคยซื้อมานะแต่มันไม่กินก็เลยไม่ให้เลย
ครับ ไม่มีต้นทุนนะครับนี่มีแต่ต้นทุนแรง
<laughs> ต้องดูแรงอย่างเดียว
ค่าแรงในแต่ละวันที่เราไป เลี้ยงนะครับ หญ้าอะ
ธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติไม่ได้ไปตัดด้วย
ไม่ตัดเลยครับนอกจากแล้งจริงๆถึงจะได้ออกไปตัด
เฟรมวัวที่ดีมีแต่ไซส์ใหญ่ๆตัวนี้สวยนะ แดงแป๊ดเลยตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ นะมีแบ่งมีเบอร์โทรไหม ถ้าใครชอบเข้ามาดู
มีครับมีครับ
เบอร์อะไรนะ
086ครับ
086
147
147
8752ครับ เนี่ยจะแบ่งตัวเนี้ย
8752 ครับเนี่ยมีแบ่งตัวผู้
ถ้าแบ่งก็แบ่งได้แล้วด้วยครับมันอดแล้ว
ครับ
ผมให้อดนมมา10 กว่าวันแล้ว
เข้ามาดูได้นะครับตัวแต่แบ่งเฉพาะตัวผู้ครับ
ครับตัวผู้
ว่าตัวเมียไม่แบ่งครับตัวเมียก็เก็บไว้ เป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับ ทีนี้ก็จะแบ่งทุกปีครับแต่ว่าแบ่งรุ่นหย่านมนะ
ครับผมหย่านม
รุ่นหย่านม
อดนมแล้วอยากต้องแบ่งกัน
ตัวเมียก็จะเก็บไว้ทำสายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ